สิบข้อเท็จจริงที่หลายคนยังไม่รู้เกี่ยวกับเต่าญี่ปุ่น หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเต่าแก้มแดง จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ข้อที่หนึ่งเต่าญี่ปุ่นไม่ได้มาจากญี่ปุ่นนะจ๊ะ คือถึงแม้ว่าคนไทยทั่วประเทศจะเรียกน้องไปแล้วว่าเต่าญี่ปุ่น <laughs> แต่ว่าจริง ๆ แล้วน้องเต่าชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะในลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปี และถูกพบมากในรัฐเท็กซัส และสาเหตุที่คนไทยเรียกน้องว่าเต่าญี่ปุ่นนั้นก็เพราะว่าน้องถูกนำเข้าโดยพ่อค้าชาวญี่ปุ่นนั่นเองทำให้คนไทยต่างก็เข้าใจว่าน้องมาจากญี่ปุ่น และในสมัยนั้นสินค้าอะไรที่มาจากญี่ปุ่นก็คือเท่ไปหมด การตั้งชื่อให้น้องว่าเป็นเต่าญี่ปุ่นก็อาจเพิ่มยอดขายได้ไงมันเก๋ ซึ่งในทุกวันนี้การตั้งชื่อให้น้องเต่าใหม่โดยพ่อค้าคนไทยนี่ก็ยังมีอยู่ <laughs> อย่างเช่นเต่าลีฟที่ก็ถูกพ่อค้าเรียกว่าเต่าแม็กหรือจะเป็นเต่า Eastern Paint ที่ก็ถูกเรียกว่าเต่าหิมะ <laughs> อยู่ดีๆก็ได้ชื่อไทยงงมาก โอเค ก่อนที่จะออกทะเลไปไกลเรามาดูข้อเท็จจริงข้อที่ สอง กันหน่อยดีกว่า คือเขาบอกว่าน้องเป็นหนึ่งในสัตว์รุกรานที่อันตรายที่สุดในโลก หรือจะเรียกง่ายๆว่าน้องเป็น alien species นั่นเอง <laughs> โดยองค์การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศ ไอ ยู ซี เอ็น จัดให้น้องเต่าแก้มแดงของเราเนี่ยเป็นสัตว์รุกรานระดับโลกเลย เพราะว่าน้องสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วมาก คือน้องอายุ สาม ขวบนี่ก็เริ่มผสมพันธุ์แล้วอะและน้องก็เป็นเต่าที่ถึกทนอยู่ได้ทุกสภาพอากาศ จะหลุดไปอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้ แถมยังแย่งอาหารของเต่าพื้นเมืองในหลาย ๆ ประเทศอีกด้วย คือใครจะซื้อน้องมาเลี้ยงเนี่ยต้องเลี้ยงน้องจนหมดอายุขัยเลยนะ ถ้าเบื่อน้องแล้วเอาไปปล่อยนี่เท่ากับคุณทำลายสิ่งแวดล้อมเลยนะอ่ะแล้วเราก็มาฟังข้อเท็จจริงข้อที่ สาม กันดีกว่า คือน้องเต่าแก้มแดงของเราเนี่ยอายุยืนกว่าที่คิด <laughs> คือเต่าญี่ปุ่นที่ถูกเลี้ยงในบ้านมาอย่างดี กินอาหารเม็ดเต่าน้ำมาซูริและได้อาบแดดทุกวัน จะสามารถมีอายุยืนถึง สี่สิบ ปีเลยทีเดียว ส่วนน้องเต่าที่อยู่ตามธรรมชาติก็จะมีอายุเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ก็ถ้าซื้อน้องมาแล้วก็จะได้อยู่กันไปยาวๆเลย ถ้าจุ่มได้ตัวนิสัยน่ารักก็โชคดีไป แต่ว่าถ้าจุ่มได้ตัวขี้วีนก็สู้ๆแล้วกัน <laughs> และข้อเท็จจริงข้อที่ สี่ ก็คือ น้องเป็นเต่าที่เปลี่ยนอาหารเมื่อโตขึ้น ลูกเต่าญี่ปุ่นเป็นสัตว์ที่กินเนื้อเป็นหลัก โดยน้องจะกินแมลงหนอนและสัตว์น้ำขนาดเล็ก แต่ว่าเมื่อน้องโตขึ้น น้องก็จะเริ่มกินพืชน้ำมากขึ้น และกลายเป็นสัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเลี้ยงเต่าโตที่บ้านอย่าลืมเสริมผักให้น้องด้วยนะ ข้อเท็จจริงข้อที่ ห้า ก็คือ น้องเป็นเต่าที่สามารถจำเจ้าของได้นะทุกคน คือแม้ว่าน้องจะไม่ใช่สัตว์ที่เชื่องเหมือนสุนัขและแมวนะ แต่ว่าน้องเต่าญี่ปุ่นของเราเนี่ยสามารถจดจำเจ้าของที่ให้อาหารน้องเป็นประจำได้ และจะแสดงพฤติกรรมว่ายน้ำเข้าหา หรือขยับตัวเมื่อเห็นเจ้าของ วงเล็บแค่ตอนหิวเท่านั้นนะ <laughs> พอน้องอิ่มแล้วก็ตัวใครตัวมันจ้ะเรามาฟังข้อเท็จจริงข้อที่ หก กันดีกว่า คือน้องเต่าญี่ปุ่นมีฟันหรือไม่ ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยคำตอบที่ถูกต้องก็คือน้องเต่าไม่มีฟันนะจ๊ะ แต่สิ่งที่น้องมีก็คือขากรรไกรที่แข็งแรงมากๆ และก็สามารถกัดได้แรงพอสมควรเลยแหละ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้น้องหงุดหงิดแล้วก็เอานิ้วไปจ่อตรงหน้าน้องล่ะไม่งั้นโดน <laughs> ข้อเท็จจริงข้อที่ เจ็ด น้องเต่าญี่ปุ่นสามารถหายใจทางก้นได้ทุกคน คือเขาบอกว่าเต่าญี่ปุ่นเนี่ยสามารถดูดซับออกซิเจนผ่านผิวหนังบริเวณก้นได้ ซึ่งช่วยให้น้องสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานขึ้น โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาหายใจบ่อยๆ เรียกได้ว่าเป็นกลไกที่ Amazing มากๆ แต่ข้อเท็จจริงข้อต่อไป Amazing กว่านี้อีก นั่นก็คือข้อเท็จจริงข้อที่แปดเพศของลูกเต่าสามารถถูกกำหนดได้โดยอุณหภูมิ ก็คืออุณหภูมิหรือว่าสภาพอากาศในช่วงที่น้องอยู่ในไข่เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าเดี๋ยวน้องจะเกิดมาเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิง คือถ้าหากอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวผู้ แต่ถ้าอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบ องศาเซลเซียส ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเมียนั่นเอง หลายคนอาจจะเคยเห็นฟาร์มเต่าตามคลิปวิดีโอนะว่าทำไมเขาต้องเอาเต่าไปฟักในตู้นะ นั่นก็เพราะว่าในตู้นั้นเขาทำขึ้นมาเพื่อกำหนดอุณหภูมิได้ พวกเหล่านักเพาะเต่าเนี่ยเขาจะได้กำหนดลูกเต่าของเขาได้ว่าจะให้ออกมาเป็นเพศอะไรนั่นเอง ข้อเท็จจริงข้อที่ เก้า เต่าญี่ปุ่นอาจเป็นพาหะนำเชื้อโรคได้ เต่าญี่ปุ่นเป็นพาหะของแบคทีเรียซัลโมเนลลาซึ่งเป็นอันตรายต่อมนุษย์ โดยเฉพาะกับเด็กและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ คือเต่าญี่ปุ่นสามารถมีเชื้อซัลโมเนลลาอาศัยอยู่ในลำไส้ของพวกมันได้โดยธรรมชาติ โดยไม่ทำให้เต่าป่วย และเชื้อนี้สามารถแพร่กระจายได้ โดยการสัมผัสไม่ทางตรงก็ทางอ้อม อาจจะเป็นการสัมผัสตัวเต่า อุจจาระเต่า หรือน้ำในตู้ของเต่านั่นเอง หากผู้เลี้ยงจับเต่าและเผลอไปสัมผัสปาก หรือสัมผัสอาหารโดยไม่ล้างมือมาก่อน ก็จะทำให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายได้ และจะนำมาสู่อาการท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนและเป็นไข้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมรักษาความสะอาดหลังจากเล่นกับเต่าด้วยนะทุกคน และข้อเท็จจริงข้อที่ สิบ ก็คือ น้องเต่าญี่ปุ่นของเราเนี่ยสามารถจำศีลในฤดูหนาวได้ คือน้องเต่าญี่ปุ่นที่เราเลี้ยงกันอยู่ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่จำศีลให้เราเห็นนะ เพราะว่าอากาศบ้านเรานี่มันดีเกินมันไม่ได้หนาวถึงขนาดว่าน้องจะต้องอดอาหารจำศีลไง แต่อย่างน้อยๆเราก็จะสังเกตได้ว่าน้องจะกินอาหารน้อยลงในช่วงที่อากาศเริ่มหนาว แต่สำหรับในประเทศที่สภาพอากาศหนาวเย็นมากๆนั้น เต่าญี่ปุ่นเนี่ยจะสามารถจำศีลใต้น้ำหรือในดินโคลนได้นานหลายเดือนเลย เพื่อชะลออัตราการเผาผลาญและใช้พลังงานให้ต่ำที่สุด เพื่อเอาชีวิตรอดในช่วงฤดูหนาว ซึ่งเป็นช่วงที่หาอาหารยากที่สุดนั่นเองอ่ะและนี่ก็คือ สิบ ข้อเท็จจริงของน้องเต่าญี่ปุ่น หรือเต่าแก้มแดงที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้ เพื่อนๆคิดว่านอกจาก สิบ ข้อนี้แล้ว น้องเต่าญี่ปุ่นของเรามีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง พิมพ์บอกในคอมเมนต์กันได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเต่าซ่ามหาปลัยด้วยนะทุกคน เต่าซ่ามหาปลัยสกรูด
เต่าซ่ามหาปลัยสกรูด